ที่ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะองค์การพิทักษ์สยามนะคะได้ประกาศว่าจะมีการชุมนุมนะคะ อีกในเดือนหน้านั้นนะคะก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะก็ขอเรียนชี้แจงนะคะว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ห้ามในเรื่องการชุมนุมนะคะของกลุ่มผู้ชุมนุมองค์การพิทักษ์สยามนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลนะคะจะให้การดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะว่า รัฐบาลนะคะก็ขอความร่วมมือนะคะไปยังแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะขอให้การชุมนุมนั้นเป็นไปโดยสงบนะคะปราศจากอาวุธแล้วก็การใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบและขอให้เคารพกฎหมาย ทั้งนี้นะคะรัฐบาลขอยืนยันนะคะว่ารัฐบาลยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างของบุคคลทุกกลุ่มนะคะแล้วก็จะนำข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์เอาไปใช้ในการปรับปรุงการทำงานของรัฐบาลด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอชี้แจงนะคะว่าข้อกล่าวหาที่มีต่อรัฐบาลโดยเฉพาะประเด็นของความไม่จงรักภักดีนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะคะที่ผ่านมานับตั้งแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะไม่เคยมีข้อบ่งชี้ใดๆเลยนะคะที่จะบอกได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีความจงรักภักดีนะคะรวมถึงการทำงานของคณะรัฐบาลภายใต้การบริหารงานของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย สิ่งที่ พรรคเพื่อไทยนะคะขอตั้งข้อสังเกตแล้วก็อยากจะขอวิงวอนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็คือในประเด็นของเรื่อง การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแล้วก็การป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากเราไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเหมือนเมื่อครั้งที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะคะหรือว่าเสอ้ายเคยมีส่วนร่วม ในเหตุการณ์กบฏพลเอกฉลาดหิรัญศิรินะคะเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2520 นะคะซึ่งครั้งนั้นเป็นการปฏิวัติที่ล้มเหลวนะคะ แล้วก็กลายเป็นการก่อกบฏและก็มีการสูญเสียเลือดเนื้อด้วยนะคะโดยเกิดเหตุการณ์ชักปืนยิงใส่กันนะคะจนทำให้ พลตรีอรุณทวาทศินอดีตผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 1 รักษาพระองค์ เสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าเจ็บปวดของกองทัพนะคะที่พี่น้องนะคะต้องฆ่ากันเอง ทั้งนี้นะคะพลเอกบุญเลิศนะคะท่านอาจจะคุ้นเคยกับวิธีการแช่งยุช่วงชิงอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะคะแต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบันนั้นนะคะพี่น้องประชาชนก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าการ กบฏปฏิวัติรัฐประหารนั้นนะคะไม่ได้ ทำให้ประเทศนะคะมีความเจริญขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นนะคะ โดยเฉพาะขณะนี้นะคะเมื่อ รัฐบาลนะคะภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะหลังจากที่เข้ามาบริหารประเทศนะคะก็จะเห็นว่าบรรยากาศการเมืองนั้นก็เริ่มสงบนิ่งนะคะ จนทำให้ขณะนี้นักลงทุนต่างชาตินะคะก็เริ่มหันกลับมาขยายการลงทุนในประเทศไทยแล้วนะคะเพราะเห็นว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพไม่มีปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองแล้วก็รัฐบาลสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ดีนะคะหากมีความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วก็ควบคุมกันไม่ได้จนสถานการณ์บานปลายนะคะก็คงอาจจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะหยุดชะงักทำให้ประเทศสูญเสียโอกาส ทางในการลงทุนแล้วก็การพัฒนานะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะเรื่องนี้ก็คงจะขอฝากไปถึงแกนนำผู้ชุมนุมซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่น่าเคารพนะคะขอให้ท่าน นึกถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศด้วย นอกจากนี้นะคะ ด้วยความที่ท่านพลเอกบุญเลิศนะคะท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะก็ทำให้มีทหารและตำรวจนะคะหลายกลุ่มจำนวนมากเลยสะท้อนความคิดเห็นเข้ามายังพรรคเพื่อไทยนะคะว่า ขณะนี้นะคะมีทหารและตำรวจจำนวนมากรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่ากลัวจะถูกสังคมมองว่า กองทัพนะคะ ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วจะเป็น สาเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองอีกครั้งนะคะจึง ฝากมาถึงท่านพลเอกบุญเลิศด้วยนะคะ ว่าขอให้ท่านคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมสถาบันโรงเรียนเตรียมทหารด้วยค่ะ